The Academy โรงเรียนพิชิตฝันวันนี้ครับเราอยู่กันที่ตำบลท่าข้ามอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับเราอยู่กันที่โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมนะครับซึ่งหลายคนครับถ้าพูดถึงโรงเรียนแห่งนี้ครับก็จะนึกถึงทางชลบุรี เอฟ ซี Academy นะครับที่เขาจะส่งน้องๆนักฟุตบอลที่อยู่ใน Academy เนี่ยมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ครับซึ่งเอาจริงๆแล้วครับหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ครับว่าทางโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมนั้นจริงๆก็มีนักกีฬาเป็นของตัวเองครับซึ่งก็จะมีทั้งกีฬาฟุตบอลฟุตซอลแล้วก็วอลเลย์บอลด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาทุกๆคนครับมาดูแล้วก็รีวิวกีฬาต่างๆครับว่าที่นี่นั้นมีการฝึกซ้อมยังไงครับแล้วก็นักกีฬาเขาอยู่กันแบบไหนครับแล้วผมก็จะพาทุกคนครับมาดูสนามที่น้องๆใช้ในการฝึกซ้อมแต่ละกีฬาด้วยนะครับตอนนี้ผมก็เดินทางเข้ามาอยู่ในบริเวณของโรงเรียนแล้วนะครับซึ่งจุดแรกที่เราก็จะเห็นเลยนะครับก็คือสนามกีฬาฟุตบอลนะครับนี่น้องๆก็กำลังฝึกซ้อมกันอยู่ด้วยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นบริเวณหอพักของน้องๆครับที่อาศัยกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ กินนอนซ้อมกันอยู่ที่นี่เลยนะครับผม ทางขวามือที่เห็นอยู่ก็จะเป็นสนามฟุตบอลหญ้าจริงนะครับซึ่งทางซ้ายมือของผมนะครับก็จะเป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับซึ่งจริงๆ ทางทีมฟุตบอลของที่นี่ก็จะสลับสนามในการฝึกซ้อมนะครับรวมถึงสนามหญ้าเทียมนี่ก็จะเปิดให้บุคคลภายนอกนะครับได้เข้ามาเช่าสนามใช้ในการแข่งขันรายการต่างๆด้วยนะครับผม โอเคครับก็นี่ก็เป็นบริเวณของสนามฟุตบอลโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมนะครับก็ขนาดนี่เป็นสนามฟุตบอลมาตรฐานเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นหอพักของน้องๆด้วยนะครับซึ่งก็จะมีทั้งอัฒจันทร์นะครับแล้วก็ทางขวามือก็จะเป็นอาคารเรียนของทางโรงเรียนนะครับผมคุณภาพสนามก็ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับเป็นหญ้าจริงที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ถัดจากสนามฟุตบอลหญ้าจริงด้านหลังของผมครับตรงนี้ซ้ายมือก็จะอยู่ติดกันเลยนะครับก็จะเป็นส่วนของสนามฟุตบอลหญ้าเทียมของโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมครับซึ่งตอนนี้น้องๆทีมฟุตบอลนี่ก็กำลังใช้ในการฝึกซ้อมอยู่ด้วยครับโอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ตรงบริเวณของสนามฟุตบอลหญ้าเทียมของโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมแล้วนะครับก็จากที่เห็นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่มีขนาดมาตรฐานนะครับแล้วก็คุณภาพนี่ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ สนามก็จะอยู่ ซ้ายมือของทางเข้านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอัฒจันทร์อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ทางอาจารย์บอกว่านอกจากส่วนของที่เป็นอัฒจันทร์ตรงนี้ก็จะเป็นหอพักของน้องๆนักกีฬาทีมวอลเลย์บอลอาศัยกันอยู่ที่นี่บริเวณด้านหลังของอัฒจันทร์ด้วยนะครับผมจากตรงนี้นะครับสนามฟุตบอลหญ้าเทียมสนามที่อยู่ติดกันก็จะเป็นสนามฟุตซอลครับเดี๋ยวเราไปดูสนามฟุตซอลของทางโรงเรียนกันครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็มายืนอยู่บริเวณสนามฟุตซอลของโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมครับซึ่งจุดที่อยู่นี่ก็จะอยู่ระหว่างทางสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับแล้วก็ด้านหลังจริงๆก็เป็นสนามฟุตบอลหญ้าจริงตรงนี้นะครับจากที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตซอลขนาดมาตรฐานนะครับแล้วก็พื้นของการแข่งขันเนี่ยก็จะคล้ายๆกับทีมหลายๆทีมที่ใช้ในการฝึกซ้อมนะครับแล้วก็คล้ายๆกับหลายๆรายการที่ใช้ในการแข่งขันด้วยนะครับผม โอเคครับเดินถัดมาจากสนามฟุตซอลนะครับเดินต่อมาเราก็จะเจอกับสนามวอลเลย์บอลนะครับซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาครับที่โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมนั้นส่งแข่งขันแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆกีฬาชนิดหนึ่งเลยนะครับผมก็ตอนนี้น้องๆก็กำลังฝึกซ้อมอยู่ที่สนามแห่งนี้ด้วยครับซึ่งสำหรับอาคารตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นอาคารที่ใช้สำหรับการซ้อมวอลเลย์บอลโดยเฉพาะตรงนี้เลยนะครับ ก็สำหรับการฝึกซ้อมกีฬาวอลเลย์บอลของน้องๆโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองช่วงเวลานะครับในช่วงเช้าก็จะเน้นในเรื่องของสมรรถภาพร่างกายในเรื่องของความฟิตนะครับส่วนของตอนเย็นก็จะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในช่วงนั้นครับแล้วก็แล้วแต่ว่าโค้ชจะออกแบบการฝึกซ้อมเป็นยังไงนะครับแต่ว่าสามสิ่งหลักๆที่โค้ชของโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมนั้นให้ความสำคัญมากๆครับหนึ่งคือเรื่องของการเสิร์ฟนะครับสองคือเรื่องของการบล็อก แล้วก็สามคือเรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับผม แล้วตอนนี้ครับผมก็อยู่กับโค้ชไกด์แล้วก็โค้ชนัทนะครับซึ่งเป็นผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลของโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมเรื่องของทีมวอลเลย์นี่ปกติที่นี่จะมีกี่รุ่นครับผม
ปกติมีสามรุ่นครับสิบสี่ สิบหก สิบแปด
สิบสี่ สิบหก สิบแปด
ใช่ครับผม
โอเคซึ่งการฝึกซ้อมของนักกีฬานี่จะมีรายละเอียดยังไงบ้างฮะ
มันมันแล้วแต่รุ่นนะครับอย่างเด็กเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องทักษะก่อนรุ่นสิบสี่ปีครับทักษะส่วนบุคคลใช่ครับแล้วพอเขามีความสามารถส่วนตัวเนี่ยเราเพิ่มเรื่องระบบทีมเข้าไปแต่สิ่งสำคัญก็คือสมรรถภาพครับร่างกายถ้าถ้าแข็งแรงก็ทำได้ทุกทักษะเรื่องระบบหายใจอะไรเงี้ยถ้าเด็กทำได้ดีในเวลาซ้อมก็จะเต็มที่ครับ
ให้โค้ชเล่าให้ฟังหน่อยว่าก่อนหน้านี้ทางโรงเรียนมีในเรื่องของความสำเร็จอะไรยังไงบ้างแล้วก็ศิษย์เก่าที่ภาคภูมิใจครับ
ก็ความสำเร็จส่วนใหญ่ก็จะเป็นกีฬา องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นรอบประเทศครับ
ครับ
ที่เราจะเน้นๆแล้วก็พยายามให้เด็กครับได้เหรียญติดเหรียญรอบประเทศหนึ่ง
อืม
สอง สามเราได้หมดเลยครับ
ครับ
พยายามจะให้เด็กติดเหรียญเพราะว่าช่วงห้าปีหลังเนี่ยครับก่อนโควิดนะครับที่ยังมีรายการแข่งรอบประเทศอยู่ครับ
อืม
เด็กเราก็ทำผลงานแล้วก็ประสบความสำเร็จ อย่างน้อยคือปีละหนึ่งรุ่นทั้ง indoor และชายหาดเลยครับ
อ่า ครับ
แล้วก็ส่วนนักกีฬาที่นักกีฬาศิษย์เก่าที่เราภูมิใจก็จะมีรุ่นแรกครับที่พี่เต้ยอนุรักษ์พันลำครับ
ครับ ครับ
ปัจจุบันเล่นสโมสรอาชีพให้กับกอกูดคาบาน่าแล้วตอนนี้ก็ได้รับได้รับโอกาสไปเล่นสโมสรชิงแชมป์เอเชียให้กับนครราชสีมา
อืม
แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่ที่ภูมิใจก็คือสามคนครับติด
อ่า
ยู สิบเก้าใช่ครับที่ไปแข่งครับแล้วก็ได้อันดับที่สิบสามของโลกมาแล้วแล้วนักกีฬาของเราครับหนึ่งคนตัวเซตครับน้องคูณครับ
อืม ครับ
ได้ best setter มาก็ทำให้เราภูมิใจกับ เด็กศิษย์เก่าเราครับ
อย่างวอลเลย์บอลนี่เขาคล้ายๆกับฟุตบอลไหมครับเพราะว่าถ้าเราจะเจอใครมันก็จะซ้อมในรูปแบบที่จะต้องรับมือคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยครับวอลเลย์บอลมีความต่างตรงนี้ไหมครับ
ที่จริงใช่ครับเหมือนกันเลยครับเราเราเห็นว่าคู่ต่อสู้เขาเล่นแบบไหนเราก็ต้องเตรียมเตรียมแผนที่จะเล่นกับเขาประมาณนั้นครับเราต้องเล่นยังไงที่ที่เพื่อจะชนะเขา ใช่ครับแต่สุดท้ายแล้วมันมันเป็นการเก็บข้อแก้ไขข้อผิดพลาดของทีมเราเองครับเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราพลาดแล้วแพ้ไปตรงนั้นเราเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นนะใช่ครับที่นี่จะเน้นเรื่องบอลเสิร์ฟครับ
บอลเสิร์ฟ
ถ้าเราถ้าเราเสิร์ฟดีเนี่ย ฝั่งคู่ต่อสู้ฝั่งข้ามเขาจะรุกได้ยากเราก็จะได้บอลง่ายมาแต่ถ้าเราเสิร์ฟง่ายเนี่ยเขาจะเล่นกับเราทำให้เรารับยากนึกออกไหมครับแล้วก็การการทำบล็อกครับพอเสิร์ฟปุ๊บเราต้องบล็อกต่อถ้ามันถ้าเราทำสองจุดนั้นดีเนี่ยมันก็โอกาสชนะใช่ครับแล้วก็เรื่องการรับเสิร์ฟสามอย่างหลักๆครับ
นี่ถ้าเกิดว่าน้องๆเขาอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมวอลเลย์บอลของโรงเรียนที่นี่ครับจะต้องทำยังไงบ้างอาจารย์
เออก็หนึ่งต้องมีใจก่อนครับถ้าใจรักเนี่ยมันมันทำอะไรก็ได้หมดแต่ถ้าใจไม่มีเนี่ยต่อให้สูงสองเมตรก็ไม่ไม่ไม่ส่งเลยขอเรื่องเรื่องใจครับสองส่วนสูงเนี่ยตามมาครับสามอยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียนได้อยู่อยู่กับเพื่อนใช้ชีวิตเข้าหาเข้ากับสังคมได้ครับที่นี่มันมันต้องพอมาอยู่แบบนี้แล้วต้องดูแลตัวเองครับเพราะว่าต้องห่างพ่อห่างแม่อะไรเงี้ยครับขอให้แบบมีความฝันที่อยากจะเล่นวอลเลย์ก็แค่นั้นก็น่าจะไปได้แล้วครับ
แล้วเขาจะติดตามข่าวสารในการคัดตัวยังไงได้บ้างฮะ
ที่ที่เพจเลยครับเพจวอลเลย์บอลท่าข้ามพิทยาคมครับ
อืม
ครับจะจะมีเพจอยู่ครับแล้วก็สามารถต่อมาทาง inbox เพจได้เลยครับใช่ครับใช่ครับแล้วเราก็จะสอบถามข้อมูลส่วนตัวก่อนเบื้องต้นถ้ามีพื้นฐานมีประวัติการแข่งขันมาอย่างเงี้ยครับถ้าถ้ารู้สึกว่า
บล็อกได้เลย
ติด top จังหวัดหรืออะไรเงี้ยที่โดดเด่นเราก็จะสนใจเราก็จะติดต่อกลับไปครับใช่ครับช่วงนี้ก็ inbox ได้เลยครับเพราะว่ามันโควิดด้วยครับมันเปิดคัดมันมันยากครับ
อ๋อโอเค
ก็เลยให้ inbox โดยตรงมาแล้วครับแล้วก็ถ้าถ้าเราอยากได้เด็กเราก็จะ ดูตามรายการต่างๆเราก็จะเข้าไปหาเด็กด้วยครับเราจะมีสองแบบใช่ครับ
ติดตามดูผลงานของน้องๆด้วย
ใช่แล้วก็ติดต่อไปเองด้วยครับจะมีสองทาง
โอเค ได้ครับผมโอเคประมาณนี้ครับขอบคุณโค้ชทั้งสองมากเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องนักวอลเลย์บอลของโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนันดากลิ่นหอมชื่อเล่นชื่อนายครับ อายุ สิบหก ปีครับ
นายนี่อยู่มากี่ปีแล้วครับโรงเรียนนี้
เข้าปีที่สี่แล้วครับ
ปีที่สี่ก็คือมาอยู่ตั้งแต่ป หก เลย
ใช่ครับ
เข้ามาเป็นไงบ้างครับช่วงแรกที่เข้ามาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้
ก็ปรับตัวง่ายครับ แล้วก็เป็นกันเอง มีรุ่นพี่ที่แบบบ่มสอนน้องๆครับ แล้วก็มีโค้ชที่ดีครับ
ทักษะวอลเลย์บอลที่พัฒนาขึ้นมานี่มีอะไรบ้างครับ
สำหรับตัวผมครับโค้ชเขาเคร่งเรื่องกระโดดเสิร์ฟมากครับ
พอจะบอกประมาณว่าเคล็ดลับอะไรได้ไหมว่าการเสิร์ฟนี่มันการเสิร์ฟที่ดีมันจะต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็ตัดบอลตัดบอลแรกคู่แข่งครับไม่ให้ออกสูตรออกแผนครับ เราจะได้เล่นง่ายขึ้น
เอาง่ายๆว่าจุดอ่อนของคู่แข่งถูกไหม
ใช่ครับ
เราก็เน้นไปที่ตรงนั้นเรามองเป้าหมายในอนาคตที่นี่ไว้ยังไงบ้างครับ
ก็อยากเรียนจบที่นี่ครับ แล้วก็ไปต่อยอดในอนาคตครับ ก็อยากเล่นลีก อาชีพครับ แล้วก็ติดทีมชาติไทยครับ
ปกตินี่ผมก็จะไป challenge แข่งฟุตบอลกับน้องๆครับ ซึ่งนี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เราจะมา challenge น้องๆทีมวอลเลย์บอลนะครับ ซึ่งก็ challenge เนี่ยก็จะมีกรวย ห้า อันนะครับ ให้น้องๆเนี่ยเรียกว่าอะไรตีให้ล้มทุกอันถูกไหม
ใช่ครับ
คิดว่าจะใช้เวลาประมาณสักนานแค่ไหนครับ กับการตีให้กรวยทั้งห้าล้ม
ไม่เกินสี่นาทีได้ครับ
โอ้โห ไม่เกินสี่นาทีเดี๋ยวจะรอดูนะเนี่ย <laughs> ว่าจะทำได้ไหมอ่ะขอให้น้องทุกคนช่วยกันนะ จะมีวางแผนอะไรกันก่อนไหมฮะ
เอาคนละกลวยเลยก็ได้ครับ
อ่าโอเค มีมีบทลงโทษไหมว่าใครตีไม่โดนนี่จะโดนอะไรกันไหม
ไม่มีครับ
<laughs> โอเค ได้เดี๋ยวรอดูครับว่าน้องจะทำ challenge ภายในสี่นาทีตามที่ตั้งใจไว้ไหมหรือเปล่านะครับผม โอเคไปเดี๋ยวลองดูกันครับ ได้ครับ เดี๋ยวพี่จะจับเวลานะครับผม นับถอยหลังนะ ขอให้ทำได้นะครับผม สาม สอง หนึ่ง เริ่ม โอ้เฉียวมาก โอ้นิดเดียว เหลือนาทีสุดท้าย นาทีสุดท้าย โอ้ หนึ่งอันนะครับล้มไปแล้ว สามสิบวิสามสิบวิ ถ้าได้นี่ก็ปาฏิหาริย์เลยนะฮะ โอ้ ห้า สี่สาม สอง หนึ่ง โอ้ สุดยอด สุดท้ายนะครับในช่วงนาทีสุดท้ายน้องๆทำไม่ได้ถึงสามอันประทับใจมากๆครับกับน้องๆเมื่อกี้ช่วยกันพยายามแล้วก็ได้ตั้งสามอันถือว่าพี่พี่ว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วกับระยะเวลาเพียงแค่นี้กับไอ้กลวยเล็กๆแค่นี้นะฮะถือว่าดีมากประทับใจมากขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับผมขอบคุณครับโชคดีครับผมเยี่ยมมากครับ
สู้ครับเก่งมากครับ
โอเคครับแล้วตอนนี้ครับผมอยู่กับท่านผอ.รังสฤษดิ์ศรีสวัสดิ์ครับซึ่งเป็นผอ.ของโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นครับท่านผอ.ตอนนี้ครับทางโรงเรียนสนับสนุนกีฬาอะไรบ้างครับผม
โรงเรียนเราตอนนี้ได้ส่งเสริมกิจกรรมความเป็นเลิศทางด้านกีฬาเนี่ยสามประเภทใหญ่ๆ คือฟุตบอล
ครับ
ฟุตซอล แล้วก็วอลเลย์บอลครับ
อื
แล้วเราก็มีแผนในการพัฒนา มีหลักสูตร
ครับ
ในการพัฒนาตั้งแต่ วัยเยาว์เลย
อืม ครับ
ส่งต่อยอดจนถึงรุ่นที่มีการแข่งขัน
ครับ
โดยต่อเนื่องนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี
ครับ
นะครับสนับสนุนงบประมาณให้ทั้งสามประเภทเลย
ครับ อืม
นะครับแล้วเราก็มีวัตถุดิบก็คือเด็กๆเนี่ยมาจากหลายที่เลยที่ผู้ปกครองให้ความไว้วางใจ
ครับ
นะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนมาให้เราดูแล
จะปิดท้ายด้วยเรื่องของแนวทางในอนาคตนะครับ ทางโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมมีวางแผนอะไรยังไงบ้างไหมครับผม
เราได้วางแผนไว้ก็คือหนึ่งก็ไม่ทิ้งเรื่องงานวิชาการ
อืม ครับ
นะครับวิชาการนี้เด็กมาเรียนตามปกติเหมือนเด็กปกติทั่วๆไปตอนเช้ามาเรียนหนังสือตามปกติแล้วประมาณสักบ่ายสองโมงครึ่งเขาจะลงไปสู่การฝึก
กีฬา
ในสิ่งที่เขารักแล้วก็เราก็ไม่ทิ้งเรื่อง คุณธรรมจริยธรรมให้เขาติดตัวไปอย่างน้อยเขาก็ได้เรื่องความเป็นระเบียบวินัย
ครับ
ได้เรื่องคุณธรรมการอยู่ด้วยกันมีน้ำจิตน้ำใจเป็นจิตอาสา
ครับ ครับ
ความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะเพราะเขาต้องกินนอนอยู่ด้วยกันเด็กมาอยู่กับเราเนี่ยอย่างตรงนี้ก็สี่สิบห้าสิบคน มี Academy ที่บ้านบึงด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ
Academy บ้านบึงชลบุรี เอฟ ซี บ้านบึง เอฟ ซี อุทัยธานี เอฟ ซี ดอลฟิลพัทยานี่คือ
เป็นพันธมิตรร่วมกัน
เครือข่ายพันธมิตร และล่าสุดก็มีสโมสรบางกอกซิตี้ก็มาเป็นพันธมิตรกับเราเรามีเวทีให้กับลูกหลานที่มาอยู่ตรงนี้ได้ เล่นตลอดเวลาเพื่อฝึกฝีเท้าแล้วมีเวทีระดับประเทศ
ครับ
ได้ลงเล่นอย่างเต็มที่
ครับ
ตามศักยภาพ
โอเคได้ครับ เห็นภาพมากๆครับท่านผอขอบคุณมากๆเลยครับผมครับ
ครับ ครับผมครับผมครับครับครับ
โอเคครับ หลังจากที่เราเดินดูมาครบทุกมุมของโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่ยอดเยี่ยมครับ ในแง่ของธรรมชาติแล้วก็แง่ของกีฬานะครับ อย่างที่บอกครับ สนามกีฬานี่ถือว่าผ่านมาตรฐานในทุกๆชนิดเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของกีฬาฟุตบอลครับ ผมเชื่อว่ากีฬาฟุตบอลก็ทางโรงเรียนเนี่ยมีการทำงานใกล้ชิดร่วมกับทางชลบุรี เอฟ ซี Academy ครับ ผมก็เลยเชื่อว่าที่นี่เนี่ยก็จะได้รับความรู้แล้วก็ประสบการณ์ดีๆจากทางสโมสรชลบุรี แล้วก็นำมาพัฒนาต่อยอดน้องๆของโรงเรียนอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ในส่วนของกีฬาวอลเลย์บอลครับ จากที่ได้คุยกับทางทีมโค้ชนะครับ ด้วยความรู้แล้วก็ประสบการณ์แล้วก็ความมุ่งมั่นเนี่ย ผมก็เชื่อว่ากีฬาวอลเลย์บอลของทางโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมนั้นก็จะต้องประสบความสำเร็จอย่างสูงในอนาคตอย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือรายการ The Academy โรงเรียนพิชิตฝันครับ ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมมาคว้ากันนะครับ